สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารสองเรื่องสำคัญจะมาเรียนแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับเรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นข่าวดีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในรัฐบาลท่านอนุทินนะคะ คลังออกมายืนยันแล้วพร้อมมีงบอัดฉีด สองจุดห้า หมื่นล้านสำหรับโครงการคนละครึ่งจะกลับมาเร็วสุดตุลาคมนี้นั่นเองค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานจากกรณีที่รัฐบาลพรรคภูมิใจไทยมีแนวคิดที่จะนำโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจในระยะเร่งด่วนอีกครั้งนั้น จากการตรวจสอบนะคะ ก็พบว่ากระทรวงการคลังมีความพร้อมที่จะทำโครงการคนละครึ่งได้ทันที หากมีนโยบายออกมาชัดเจน เพราะว่าขณะนี้มีความพร้อมทั้งในส่วนระบบงบประมาณ แล้วก็ความเหมาะสมต่อสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนะคะ หากได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะใช้เวลาในการเตรียมการไม่นานและหากนโยบายชัดเจนและมีการสั่งการจากระดับสูง คาดว่าไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบห้า วันก็สามารถเริ่มโครงการได้เลยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจะตรงกับช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีที่เศรษฐกิจต้องการแรงผลักดันเพิ่มเติมนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังก็มองว่าการทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบโครงการคนละครึ่งเป็นเรื่องที่มีประสิทธิภาพสูง เพราะช่วยได้ทั้งการลดภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน รวมถึงยังเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อได้อีกทางหนึ่งที่มีผลกระทบเชิงบวกในวงกว้าง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งในภาคประชาชนที่มีการใช้จ่าย รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าก็สามารถเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นนะคะรวมถึงสามารถสร้างการไหลเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจฐานรากด้วย โดยงบประมาณนะคะ รัฐบาลได้จัดสรรเอาไว้นะคะ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งรัฐบาลชุดใหม่สามารถนำงบประมาณก้อนนี้ออกมาใช้ดำเนินการโครงการคนละครึ่ง หรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบอื่นๆได้ทันทีโดยไม่ต้องรอการขออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความพร้อมด้านเทคโนโลยีก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมากระทรวงการคลังก็เคยดำเนินการโครงการคนละครึ่งมาแล้ว ห้า รอบผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็แอปถุงเงินจึงทำให้มีประสบการณ์แล้วก็มีความชำนาญในการจัดการระบบได้เป็นอย่างดีก็สามารถเดินหน้าโครงการต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คาดว่าจะครอบคลุมได้สำหรับทุกๆท่านทุกภูมิภาคทุกภาคส่วนเลยนะคะ เนื่องจากว่าโครงการนี้รัฐออกให้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เราพี่น้องประชาชนก็ใช้จ่ายเพียงแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยมากๆเลยสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบนี้นะคะ ส่วนข่าวที่สองที่จะนำมาแจ้งนะคะ ตรงนี้ต้องแจ้งก่อนเลยเนื่องจากว่า มีการเพิ่มเงินพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย หรือเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ แล้วก็มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะมีเงินเพิ่มพิเศษโอนเข้าให้สูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ แต่จะต้องแจ้งก่อนว่าเงินจำนวนนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าหก เงินจะเข้าให้ในวันที่ สิบหก กันยายน แต่จะต้องดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน ภายในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ้าหากว่าเราดำเนินการเปิดบัญชีหรือว่าผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จ เงินจะไม่สามารถโอนเข้าได้นะคะ ส่วนสำหรับคนที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์สอง อันกลุ่มนี้นะคะ จะมีเงินโอนเข้าให้ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน แต่จะต้องดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้สำเร็จภายในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ้าหากว่าผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จหรือยังไม่ได้เปิดบัญชี เงินจะไม่สามารถโอนเข้าให้ได้ในวันที่ สิบสอง เช่นเดียวกัน และกลุ่มที่สาม กลุ่มสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเงินโอนเข้าให้ในวันที่ สิบแปด กันยายน ก็คือเกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด กลุ่มนี้จะต้องเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า กันยายน เพื่อให้เงินโอนเข้าในวันที่ สิบแปด กันยายนนั่นเองนะคะ และต้องแจ้งก่อนว่าถ้าหากว่าใครก็ตาม ที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยแปด กลุ่มนี้ได้รับ แปดร้อย บาทแน่นอนนะคะ แต่ถ้าหากว่าเกิดระหว่างกุมภาพันธ์จนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินก็จะลดหลั่นกันลงมาเนื่องจากว่าใครเกิดครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนก็ลดหลั่นกันไปนะคะ เกิดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด รับ เจ็ดร้อย เกิดมีนาคม สองพันห้าร้อยแปด รับ หกร้อย เกิดเมษายน สองพันห้าร้อยแปด รับ ห้าร้อย เกิดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด รับ สี่ร้อย เกิดมิถุนายน สองพันห้าร้อยแปด รับ สามร้อย เกิดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด รับ สองร้อย แล้วก็เกิดสิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด รับ หนึ่งร้อย ถ้าหากว่าเกิดกันยายน สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นไปกลุ่มนี้จะยังไม่ได้รับเงินนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าหากว่าในรอบแรกนี้การโอนเงินไม่สำเร็จไม่ต้องตกใจ เขาจะมีการโอนเข้าให้อีก สาม ครั้งนะคะ ก็คือในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน แล้วก็ธันวาคมนั่นเองค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ